ดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ให้ช่อง JK โนด้วยนะคะ เรามานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินกันค่ะ ในวันนี้เราพาชมอยู่ที่บ้านเดี่ยวนะคะ แยกหนองพะวา บางบุตรบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่เน้นติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือจะ add ไปตาม ID Line ก็ได้เช่นกันนะคะ 2 ช่องทางสำหรับการติดต่อเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่ขนาด 52 ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านเดี่ยว 1 หลัง ราคาแปลงนี้ 1,100,000 บาทค่ะ ตัวบ้านมีทั้งหมด 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้านนะคะ สนใจเข้าชมพื้นที่กันได้นะคะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้านะคะ กับผู้ขายโดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ ตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจนะคะ ทางด้าน JK โนเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นกัน เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ